Yes ถูกต้องครับพี่
จับจับฉลากกันเอง
เออผมก็คิดอยู่คิดอยู่วางแผนอยู่พี่เพราะว่าปีนี้ไม่ได้ออกไปจากจังหวัดกันรถมันเยอะพี่เฮียแล้วพวกผมเพิ่งไปเพิ่งไปฮ่องกงกันมาใช่ไหมก็เลยแบบยังไม่ได้จองที่พักกันเลยก็เลยแบบว่ามันหาจองยากแพงก็แพงรถเยอะได้ก็เลยแบบน่าจัดในกรุงเทพไปแหละพี่
อ๋อ อ๋อ อืม
สวยนะหาที่ลงสวยเลยอะ
ไปจัดแถวเขาใหญ่ก็ได้นะพี่ว่ามันน่าจะมีอะไรดีๆเยอะ
ไอ้เฮียหลอกกูไปเขาใหญ่รถอย่างแน่นอ่ะไอ้เฮียมิตรภาพเหมือนมิจฉาชีพอ่ะไม่ค่อยมิตรเท่าไหร่เลย
แน่นเลยรถแน่นเลยมิตรภาพอ่ะ
ขาออกมิตรภาพอ่ะ
จะแน่นเลยอะตอนนี้
เดินอ่ะพี่ผมว่าเดินไวกว่าไอ้เส้นมิตรภาพอ่ะเดิน
คนดูฝากถามเมื่อไหร่ไรลักถามเนี่ยมันฟัดมาเนี่ยเมื่อไหร่จะแก้กับไดมอนด์เฮด
เอาได้ข่าวเสียไม่ได้จะเอาก่อนไหมครับเห็นเห็นเซตโคงเซตคนมาข่าววงในมันแรงนะพี่
อืม
ไหนอะโกย
มันก็ต้องมีบ้างมันก็ต้องมีได้บ้าง
โอ้วงวงวงในเลยอ่ะ ไอ้หม่ำไอ้หม่ำไอ้หม่ำมึงมึงมึงรู้ไหมเขาเขาเรียกว่าอะไรมะเซตเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรมะ
พอไปเล่นกับ
อืม
ออสตาเสียไม่ได้ออสตาเสียไม่ได้
เป็นอะไรนะ โอ้โห
โอ้โหมัน
ปกติเขามีแต่ออสตานมผงนี่ออสตาเสียไม่ได้
สน สนั่นโซเชียลอะสนั่นโซเชียลอะ
ลั่นพร้อมลั่น ขอชมหน่อยขอชมก่อนเลย
เฮ้ยน้ำอะไรไม่มี
ต่อติดข้างสนาม
จริง
ไอ้เหี้ย
มันลูกฉีดออกมาเลือดสีแดงหัวอกเดียวกันอ่ะ
กูเทผิด ไอ้สัตว์
ขอชมหน่อย
ไปกินที่ผิด ได้ถ้ากูอยากดูง่ายได้
ไม่มันมันอ่ะผมผมถามความพร้อมมันไหวไหมมันไหวแค่ไหนพี่ความไหวอ่ะ
ความพร้อมมันตรงๆมันมันยี่สิบ
เอ้ยไอ้หม่ำไอ้หม่ำมีข้าวไหม
เลขเพื่อนเลข
เปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ยี่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับเพราะว่าอ่าน้องๆไปต่างจังหวัดตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามกันประมาณเกือบสิบ
หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์
แล้วก็เข้ามาทีละสิบห้าคนสิบหกคนอย่างเงี้ย แต่ของเขาแบบงัดร้านเกือบฟูลแบบยี่สิบกว่าคนอ่ะ เขาเด็กติดเกมของเราแบบมีคนโตผสม
ถาม ถามถามถามถึงลี่เลยพี่ลี่เล่นลี่อ่ะ
ถ้าพร้อมก็ต้องหลังวันที่วันที่หลังวันที่สิบอ่ะ
อุ้ย
สิบกว่าวัน
อืม ขอผู้ชมหน่อยนะ
ได้ได้ครับได้ได้
พี่ตอนเราบ้านหลังไหนพี่ยังไม่ได้ถามพี่เลย
ว่าจะเอาหลัง โกชอบหลังไหนอ่ะ
ถามพี่ก่อนเลย
ถามโกกันเลยแล้วเอาเรานี่ขอถามกันได้ไหม
<laughs> ให้ให้ผู้ให้เกียรติผู้ใหญ่ก่อนนะก่อนนะให้เกียรติผู้ใหญ่ก่อน
อ่าถูกต้องให้เกียรติผู้ใหญ่ก่อน
อ่า น่าจะหลังอ่าซิกซิกอะที่อยู่วัดอะหลังไอ้
โอ้โหทำเลอย่างดีตรงนั้นอะ
ทำเล
ปั๊มมีน้ำมัน
ดีจีอะครับ
ทอง
เออ ที่ปั๊มน้ำมันม
ทำเลทอง
ี
ออกดูดูดูความฉลาดนะมีปั๊มน้ำมันไอ้เหี้ยออกออกได้สามทางเลี้ยวออกขึ้นเขาได้สี่ทางห้าทาง
ทางออกเยอะขึ้นเขา ไม่แล้วแล้วเนี่ยแล้วแล้วเนี่ยแล้ว แล้ว แล้วเห็นพี่ตอนขับมาไหมมันรถที่พี่ตอนขับมาดิพุ่งขึ้นเขาขับออกไปเขาดีจี
ไอ้เหี้ยรออะไรมึงดูดิโหไอ้เหี้ยบ้าเกินไอ้เหี้ย
ออกเขานู่นโอ้โหยันเขาโคเคนพุ่งออกไปยันเขานำเก้าโอ้เละ
ไอ้เหี้ยเล่นเขาโอเคนอกเมืองเขาบอกโหเขาบอกที่นี่เขาบอกเล่นกันเล่นกันโหดจัดอะ
มันจับยากนี่มันดูรถแต่ละคันรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยโอ้โหโดดขึ้นเขาทีอย่าให้ได้โดด
ไอ้เหี้ยบ้าไป โห รออะไรอะไอ้เหี้ยมันโหดจริงนะบ้านหลังนั้นอะ เอาง่ายพี่ตาแหลมสัตว์อะพี่ตอนพี่พูดจริงนะผมผมพูดจริงเลย
แล้วก็ลองมาก็น่าจะเป็นอ่าเลเวลสองจุดศูนย์ครับ
พี่ทำไมเอาทำไมอะพี่ทำไมถึงได้หลังนั้นนะพี่
หืม ใกล้ที่เก่าเลยใช่ไหมพี่อันนี้ใกล้ที่เก่าเลย
พ่อมึงกับกูไม่เอา
อ่ะแถวแถวบ้านเสียไม่ได้ไง
ความทรงจำเก่าๆอ่าใกล้ความทรงจำเก่า
อ่าใช่ครับใช่ <laughs> กูไม่เอาหรอก แล้วลองมาก็น่าจะเป็น อ่าไอ้ตรงชิงช้าสวรรค์นะครับ
ผมว่าทำเลไม่ค่อยดีพี่ตรงนั้นอ่ะมันฮวงจุ้ยมันไม่
อืมไม่ค่อยดีเลยพี่
อันนี้คือ
มันมัน
ผมผมช่วยไม่ดีนะมันโป๊กเกอร์มันมันมัน
มันจะเอา
<coughs> ใช่มันมันน่าจะเสียเรื่อง
มันเสียตังค์อะพี่ อย่าไปหาเอาตรงนั้นเลยพี่มันมันเสียตังค์จริงนะผมพูดจริง
section ด้วยพี่ ใช่เรื่อง section คนเล่นโป๊กเกอร์มันมันเยอะนะตรงนั้น
เออมันแหลกพี่ผมว่าน้องถ้าคอมไม่ค่อยแรงผมว่าผมว่ามีแคสอะไอ้เหี้ย
มันมันจะ เวลา fight กันคนเล่นโป๊กเกอร์มันได้ผลรับผล
อย่างเงี้ยคือเขาจะเอาถูกไหม
ใช่ใช่ใช่มัน
กระทบไงพี่
อย่างนี้คือโกพูดอย่างนี้คือมันจะเอาถูกไหม
มันมันรับผลกระทบพี่เดี๋ยวเซิร์ฟตรงเซิร์ฟแตกเดี๋ยวเดี๋ยวนายกเขาก็ย้ายบ้านเราหลังไม่ดีพี่ไม่อยากไปหาเอาพี่
ใช่ใช่
โอโอเคได้ครับงั้นไม่เอาก็ได้
มันรถจมลงรถจมน้ำเงี้ยมันมัน
เออจริงมันจมมันจมบ่อยผมเคยอยู่มาก่อนพี่แถวนั้นอะ
มัน ใช่ใช่เคยอยู่มาก่อน
อะไรอะไรอะไรที่แบบเราเคยอยู่มันก็ชอบพี่เนาะ
คือมัน
คือถ้าให้เชียร์ก็ซิกซิกอ่ะมันก็แบบ
อืมใช่ใช่พี่
เคยเห็นของกันอยู่แล้วขึ้นชื่อว่าซิกซิกอ่ะ
อืมได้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 
แต่พี่ตอก็อยากได้บ้าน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 นอกเมืองอยู่แล้วมั่มถูกว่าล่ะเพื่อน
ใช่มันมีรถเงียบรถรถจี๊ปเนี่ย
เออ
มีคันเดียวนะ
โอ้โห แลกแลกได้ไหมอะแลกกับคันนั้นอะ
<laughs>
พี่ลองขับไปแล้วอะคันนั้นอะสมดุลโมเดลดีอะไรดีทุกอย่างเลยเขาขับ
ไหนคันไหนพี่คันไหนถ้าพี่บอกคันที่สมดุลดีพี่พี่พี่
คันไหนนะพี่คันไหนนะ บีเอ็มนี่เหรอพี่
โอ้ยเฮียคุยโดนจี๊ปแซงอยู่เลยพี่
บีเอ็มนี่เป็นเป็นเต่าเลยนะพี่ เป็นกิ้งเป็น
ใช่เหรอ
พี่รถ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 มันอะสมเขาบอกรถมันอะสมดุลจริงพี่แต่มันติดที่โมเดลไว้ยพี่
เต่าเลยนะ
ก็มันมัน
คือมัน
อ่าพูดก่อน
เอาง่ายๆพี่มันสมมติพี่ก็เห็นไอ้ไอ้พวกแบบถังสีเหลืองๆอะพี่เนี่ยฮะ
อ่า
ถ้าเกี่ยวปุ๊บมันหมุนเป็นลูกข่างปุ๊บเลยพี่
แต่มันเหมือนเต่า
มันมีมัน
ใช่อะคือ
ขนองพี่
มันมัน
อะไรอะไรเข้าใต้ท้องรถมันไม่ได้เลยพี่ถ้าเข้าปุ๊บแม่งอันนี้เลยพลิกเลย
อืม
ไต่ไม่ได้ด้วย
ใช่
มันมีมันมีคนมามันมันมาถามเนาะทำไมรถผมวิ่งได้เท่านี้ทำไมคันอื่นวิ่งได้เท่านั้นน่ะ แล้วทำไมเลี้ยวมันอย่างนั้นอย่างนี้โอ้โหเขาก็ปรับมาให้มันเท่ากันแล้วอ่ะมัน
มันเป็นใช่ผมว่าจริงมันก็จริงนะ
อ่าแล้วทีเนี้ยมึงก็แล้วทีเนี้ยแล้วทีเนี้ยมึงแล้วรถมึงประมูลมาเท่าไหร่ มันอยู่ที่โมเดลรถไหมทำไมทำไมรถสามดออ่ะมันผมว่ามันอยู่ที่โมเดลรถด้วยไหมครับ
ใช่ใช่พี่เกี่ยวดิพี่ไม่เกี่ยวเนี่ยรถมันเกี่ยว
เกี่ยวไหมโก
ว่าเกี่ยวนะพี่
นะเพราะว่า
บางทีมันหนักมันเบาเครื่องอยู่ข้างหน้าข้างหลังเนี่ย
ไม่งั้น ถูกไม่ไม่งั้นคนเรา
ไอ้อันนี้เกี่ยวไอ้เครื่องพนักก่อนเกี่ยว
มึงรู้มึงรู้ว่าคันนั้นแรงทำไมมึงไม่เอาอ่ะ
ใช่
เออ
จริงพี่
แล้วก็มาบ่นทีหลัง
ไม่ไม่งั้นไม่ได้มีคันถูกคันแพงนะไงพี่ถูกปะล่ะพี่มันไม่ได้อยู่แค่แค่ที่ความชอบหรอกพี่สุดท้ายมันก็โมเดลรถ
ใช่ใช่ครับ
คนที่เล่นคนคนที่เล่นมาก่อนหรือว่าคนที่มีประสบการณ์อยู่ในวงการ FiveM เยอะมันก็รู้ไว้พี่มองแวบเดียวก็รู้รู้โมเดลรถแล้วพี่
ใช่ครับอย่างสามดอใครได้ไปคุ้มแรงด้วยและก็รถของไอ้เทียเทียไอ้คันที่มัน
เละจีพี่
ที่มันเป็นสีชมพูสีเหลืองอะจำได้ปะมันเอสเอสอะไรไม่รู้อะ
อ่าไอ้สองพัน
ไอ้นั้นอะจี๊ด
ใช่ไหม
ใช่ใช่พวกตัวจี๊ดพี่
อาสามสี่
จีจิต
อาสามสี่ตามไม่ทันแล้วก็ ทุกคันอะตามไม่ทันเจอต้องแบบชนอย่างเดียวอะชนไว้ก่อน
โมเดลพวกจวดๆใช่ไหมโมเดลเล็กๆที่มันจะจวด
ใช่ใช่มัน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 จวดมากเลยครับแบบแรงอะแรงแล้วเลี้ยวพิ้วอะ
แล้วแล้วแล้วพี่นึกภาพดิไอ้
เชี่ยงเสียดาย
บีเอ็มอ่ะโดนสามดอแม่งขับชนก็งัดนะพี่รถผมไปไหนไม่รู้ว่าพี่ดูรถมันโมเดลมันโหดอยู่พี่สามดออะ
อืม ตอนนั้นโก่งมาทำในที่พี่ได้ บี เอ็ม รถประมูลส่วนตัวมา
ไม่ไม่ทันครับพี่ไม่ทันครับไม่ทัน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อ๋ออ๋อไอ้ไอ้รถที่ที่เกาะก่อนในหมึกโดนป่ะพี่
เทีย ของเทีย
อ๋อไม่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 ทันพี่
เทียซื้อต่อพี่ไปในราคาสามร้อยเอ็มคือพี่ซื้อมาสองร้อย พี่มาขายสามร้อยห้าสิบ
ๆอ๋อไอ้แปดเหรอครับ
ใช่ใช่ เพราะแม่ง
อืม
ตอนแรกก็ไม่อยากขายแต่ตอนนี้แม่งหกเจ็ดร้อย M แล้วอะแค่แค่แค่คันนั้นอะ มันส่วนตัวไง แรงด้วย
ใช่ส่วนส่วนตัวมัน
ขอซื้อคืนแม่งขายพี่แบบแปดร้อย M เอาไหมพี่อู้ยน่าต่อยปากเนาะ
เออ
พี่ก็เลยสัญญากับมันทำสัญญากับมันไว้ว่าขายขายได้สามร้อยห้าสิบ M อ่ะเพราะเราซื้อมาในราคาแค่สองร้อย M ไงเราได้กำไรร้อยห้าสิบ M ใครจะไม่เอาเนาะตอนนั้นค่าเงินมันแพงไง
อ่าพี่
อืม ก็เออตัดสินใจขายเพราะเราเป็นหนี้ด้วยไงคือไอคนที่พี่ซื้อในราคาสองร้อย M อ่ะพี่มีแค่ร้อย M นะพี่จ่ายเขาแค่ร้อย M ก่อนโกไม่งงเนาะ
ไม่งงพี่ไม่งง
อีกร้อย M พี่ติดไว้ก่อนเดี๋ยวพี่หาเงินให้รอกาชามาแพทหน้าไม่รู้ว่ามาตอนไหนอ่ะเขาก็รอไม่ไม่เก็บดอกเราด้วย แล้วเผอิญกาชามา ไอ้แก๊งเทียมาถามซื้อสามร้อยห้าสิบพี่ก็คิดในใจว่าสามร้อยห้าสิบอะให้เพิ่มมันแค่อีกร้อย M ที่เหลือเป็นของเราคุ้มเปล่าวะ
คุ้มดิพี่ตอนนั้นถูกปะล่ะเพราะว่าสุดเพราะสุดท้ายพี่พี่ก็ยังพี่ก็พี่ก็ยังมีสามสี่ไงถ้าพี่พี่มีสามสี่อ่ะพี่จะคิดอีกเรื่องหนึ่งคิดอีกแบบหนึ่งผมผมพูดถูกไหมล่ะพี่
เออ เราจะได้กำไรเออ ใช่แต่พี่ก็ยังแอบเสียดายนะทุกวันเนี้ยแบบ
เข้าใจพี่มันรถก็นั่นแหละมันสิทธิ์ของเราเลยอะเราอยากจะขายเราอยากจะทำอะไรกับกับกับมันก็ได้พี่ถูกปะล่ะ
อืมไอ้พวกรถประมูลอ่ะหรือรถพวกกิจกรรมของในเมืองอ่ะ พี่อยากให้แบบเก็บไว้นะมันมันมันแรงอ่ะมันเหมือนรถประมูลเลยนะอย่าง รถไอ้รถประมูลอีสปอร์ตอ่ะเห็นไหม
ใช่ใช่ใช่พี่ผมก็
อ่าฮะ
พี่แค่เหมือนความ
อยากได้นะพี่ไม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 ่ใช่หมายถึงว่า
เหมือนเหมือนความเร็วมัน drop ป้าแบบมันชนปุ๊บความเร็วมัน drop
ใช่ใช่พี่มันมัน drop มันต้องหยุดแล้ว
มันรถรถรถมันบาง รถมันบางพี่ตอนเนี้ย
ไม่ในความไม่ไม่ใช่ก่อนมันเป็นความเร็ว drop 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 ในความหมายคือมันหยุดแล้วเครื่องบินมันตกแล้วมันวิ่งไม่ออก
ไม่ไม่ใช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 ่ ใช่ใช่ต้อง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 แจ้งนายกต้องแจ้งนายกนะผมว่ามันเหมือนมัน
ใช่ต้องต้อง ต้องตั้งใหม่
bug เปล่าหรือหรือว่ามันเป็นของรถ
ผมไม่แน่ใจอะพี่แต่แต่มันเป็นแบบมันผมขับแล้วมันก็เป็นเวลา
พี่ต่อ
อืม
ชนปุ๊บแล้วมันหยุดอะ
แต่ไอไอไอบีเอ็มเนี่ยไอหม่ำที่เรื่องคน crash กันอะแก๊งพี่เป็นปะ
เป็นเป็นครับ บี เอ็ม บี เอ็ม เป็นครับ บี เอ็มพี่ก็เป็น
แล้วมันแล้วแล้วแล้วมันมันมันได้แก้ไหมพี่เพราะว่า
คือ เวลาตอนหิมะขึ้นขึ้นรถแล้วแค
ผมผมผมเล่นผมเล่นลี่อ่ะ
แค
ใช่หิมะ
ใช่ใช่ใช่อยู่บนรถแล้ว
อ่าฮะต้อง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 ถามนายกครับอันนั้นพี่ก็เป็นครับเพราะว่าไม่มีใครจับบี
crash ใช่ พี่พี่ใช่ปะผมผมผมเล่นลี่อ่ะไอ้เหี้ย
เอ็มสองเลย
ผม crash เป็นสิบรอบจนผมอยากเลิกอะพี่ใช่ปะ
ใช่ใช่มันมันมันไม่ได้เกี่ยวที่คอมนะมันเกี่ยวที่รถ
ผมเล่นไม่ได้เลยอะ
มันน่าจะเป็นที่รถ
ใช่ใช่เพราะคนดูก็บอกว่า
ใช่ใช่ใช่
บี เอ็ม เสียไม่ได้ก็ก็แบบว่า
เป็นเป็นเหมือนกันฮะ
เป็นเหมือนกันผมก็เลยโอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วแล้ว
ไม่ลืมไม่ลืมซี่
แล้วผมก็ไม่มีรถผมก็ขับรถสี่เนี่ยพี่ไอ้เหี้ย งอมดีรอเหี้ยผมต้องผมต้องหนีไปขับวิชั่นอ่ะพี่ต๊อดเล่นเล่นลี่ไม่ได้ crash อย่างเดียวอ่ะ
อืม
บอกว่าใครนั่งก็แคสด้วยนะ
ใช่ใครได้ก็ crash
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ใช่ ไปนึงคุยกับโกก่อนผมโอ้อะไรสี่อะไรเนี่ยผมมาก็เออผมก็อยู่กับคนดูยาวเป็นอะไรอยู่จนตีสามตีสี่อ่ะ
ผมก็อยากได้นะพี่แอตตันอ่ะ ใช่ไหมมันคือแอตตันป่ะพี่
ตีสามอ่ะ
รถ
ไอ้
มีเวลา
กิจกรรมเนี่ย
กิจกรรมแอตตันปะ
อีกตั้งสามชั่วโมง
กิจกรรม
เออ
สอยดาวเนี่ย
กูขอทำ
ยังไม่มีใครได้เลยปะ สามคัน
อีกอีกสองวันนะพี่วันพรุ่งนี้แล้วก็อีกวันหนึ่ง
ใช่จะจะหมดคิดมันแล้วฮะเดี๋ยวคงรีบรีบลองดูเผื่อออก ใครออกคันแรกนะบอกเลยนะ แม่งขายได้เป็นร้อยอ่ะ
ร้อยร้อยร้อยอยู่หรือเปล่าพี่ ถ้าถ้าถ้าลองขับอะพี่พี่ถ้าได้ลองแล้วแม่งแล้วแม่งสเปคมุมแดงอะไอ้เหี้ยหู
โอ้แล้วแล้วเฟี้ยวฟ้าวเนาะ
ลั่นอะพร้อมลั่นอะพี่ แล้วมันเป็นรถกิจกรรมแล้วผมแล้วมันแล้วอีกอย่างพี่นึกภาพแบบรถมันเป็นรถกิจกรรมอะ
แล้วส่งมันจวดด้วย มีแค่สามคัน
คือมัน trade คือมัน trade ได้อะเข้าใจป่ะมัมมัน trade ได้อะ เหี้ยแต่ถ้าแม่ง trade ไม่ได้ก็ก็งอมเหมือนกันนะ
เทรดได้
ถ้าแก๊งไหน
เทรดได้นะถ้าเทรดได้นะมันเป็นสิ่งของคนที่ได้ปะ
มั้งเทรดได้ ใช่ใช่ใช่
เออไอ้เหี้ยมึงนึกภาพดิถ้า หูเหี้ยแม่ง
ไอ้ไปไอ้ไปอะรับมาเพลงนะโกปั้นราคาได้นะ
รับไปยังรับรับไปยังพี่
แก๊งพี่ไม่ไม่ยอมมาปรึกษาก่อนเขาเขาเขาเสนอให้ แปด เอ็ม รีบขายเลยพี่ยังงงอยู่มันมีห้าอันในประเทศทำไม
โอ้ ไอ้เหี้ยจริงใช่ใช่โอ้โหไอ้เหี้ยผมว่าผม
ไม่เก็บไว้ แล้วมันเป็นของอะไรมันมันมันไม่ได้เหมือนแฟชั่นด้วยมันเป็นแฟชั่นตรงปากอะแล้วมันมี
ส่ง
รออะไร
มันเท่อะ
บอสเลยอ่ะ
อะพี่พี่ฟังนะอื้อหือถ้ามีห้าถ้ามีมีสามอันนะพี่นึกภาพดิมีกี่อันนะ
ห้าอันหรือเปล่า
ห้าอัน
ห้าอัน
ไอ้เฮ้ยอันยี่สิบเอ็มผมยังซื้อเลยพี่เชื่อปะเอาจริงๆนะ
ห้าอัน
ใช่ใช่มันมันตอนแรกพี่จะขอซื้อ
ถ้ามันมีแค่ห้าในเมืองอะไอ้เหี้ย
รูรูบี้มีขายไหมครับโก
พี่เหรอพี่ไม่มีเลยครับพี่ผมให้ผมให้พี่ชายให้น้องอ่ะพี่พี่ผมปีปีกันอยู่
โอ้ น้องในแก๊งพี่ขายอันละสองหมื่นจะพี่พี่บ่นอยู่ขายทำไม
<laughs>
มันบอกมีคนมาซื้อประมาณสี่สิบห้าสิบมันจะรับมาแปดเจ็ดพันรูบี้ไม่มีแล้วเนาะเจ็ดแปดพันนะตอนเนี้ยรู้หมดเลย
พี่พี่ตอนนี้ขั้นต่ำหมื่นห้าหมื่นหมื่นหมื่นสองหมื่นห้าใช่
หมื่นหมื่นห้าครับขั้นต่ำหมื่นห้า
หมื่นสองก็ไม่มีหมื่นห้าเดี๋ยวตอนเนี้ย พี่บียังไม่พี่ตอนตอนนี้ในตัว
พี่รับมามาได้พันห้าเมตรครับ
ห้าร้อยเหรอพี่เหรอ
ใช่คนคนในแก๊งพี่ขึ้นขึ้นขึ้นเก่งนะ พี่ก็ซื้อมาอันละหมื่นอะแบบ มันบอกว่าเฮี้ยสุดคือได้เจ็ดเม็ด
ต่อรอบใช่ไหมพี่ฮะ
ใช่ครับแล้วก็มากสุดก็คือสิบเจ็ดเม็ดสิบแปดเม็ด ที่โพไปนะแต่พี่ดูแล้วว่ามันไม่คุ้มอะถ้าเราเล่นไม่เก่งจริงอะเสียเวลาด้วยไปตายก็เสียห้าหมื่น
เสียเวลาพี่เสียเวลาจริงพี่เสียเวลาจริง
เสียห้าหมื่นไม่พอแม่งต้องมานั่งงอมอีก สู้เอาเงินตรงนั้นอะไปสู้เอาเวลาที่ไปขึ้นอะไปหาเงินดีกว่าแล้วก็มาซื้อห้าหมื่นอย่างน้อยก็ได้สองสามเม็ดละ
จริง
เพราะว่าพี่จะให้แก๊งตีไงแบบสี่สิบคนอย่างเงี้ยพี่ว่ามันต้องมีติดคนหนึ่งอะก็ว่ามีไหม
มีเบสใช่ไหมพี่
ใช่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 
มีพี่เชื่อผมดิ
พี่
แล้วแล้วพี่แล้วพี่พี่ทำไปกี่วีคแล้วทำไปกี่กี่อาทิตย์แล้วพี่ที่ทำอ่ะ
ยังยังเลยครับจะเริ่มหลังได้บ้านครับ
อ๋อชิงบ้านวันไหนพี่รู้ยังรู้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 วันยังพี่
ก็เดือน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 ละครั้งครับยังเลยครับยังไม่ได้รู้เลยแต่แค่รู้เห็นเฮียมาบอกว่าเป็นตีเฉยๆครับ
มกราเลย ไม่ผมหมายถึงว่าหมายถึงว่ารู้รู้วันตียังพี่
ไม่ไม่รู้เลยครับ
วันชิงอ่ะ ผมเห็นในโรดแมพมันเขียนน่าน่าจะน่าจะมกราแหละพี่แต่ไม่รู้ไม่รู้ช่วงไหนเนี่ย พี่ตอนว่าแก๊งไหนจะได้บ้านบ้างพี่ สี่แก๊งอะ ใช่ไหมมันมีแค่สี่หลังใช่ไหม
ที่ที่ลงมามีสี่หลังนี่
บ้านเหรอครับ
ใช่พี่ใช่ใช่
กูขาย อาร์ แปด แม่งจะเอาเกาะเกาะกี่พันตัวมาแลกไม่รู้แล้วก็บวกกระสุนอีกพันแม็ก
อะไรวะพี่อันนี้ไม่ถึงอะไร
เมื่อวานนี้พี่แทงไอ้ตั้มมันมาแทงเทสลาสองคัน แล้วทีนี้พี่บอกเอาคันเดียวพอมันบอกแล้วพี่วัด
อืม
อาร์ แปด กับผมไหมผมจะเอาสเปอร์ ผมจะเอาสเปอร์อ่ะ อ่าคนดูก็เม้นแบบ อย่าอย่ารับอย่ารับแตกนะอ่ะผมก็เลยบอกวัดดวงไป
ได้ดิใช่พี่ฮะ
ได้ได้ได้ครับได้ปิดไฟนอนแต่อันนี้แรกพี่แก้แค้นให้ละ
<laughs>
ไม่ต้องห่วง
เยี่ย <laughs> ไอ้ตั้มเสียอาแปดเลยเหรอพี่
ใช่คนในแก๊งบอกว่าช่วยช่วยช่วย เอ็ม ดี ฟาร์มเปล่าเนี่ย
<laughs>
เวลามันมาแทงรอบหน้าพี่ก็จะอั้นละคูณละห้า เอ็ม เฮ้ยยินเงามันอ่ามุมสี่แล้ว <laughs> สิบยี่สิบนาทีมุมสี่
เหมือนจะแดกเลยอะพี่อะเหมือนจะแดกเลยอะ แหมนั่งลุ้นเพลินเลยนะพี่ตอดส่วนพี่ไม่บอกผมเลยสี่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 แก๊งเป็นใครเนี่ยพี่สี่แก๊งไหนบ้างเลยในความคิดพี่อะที่ได้บ้านอะ
ไดมอนด์เฮดพูดตรงๆไม่แบบแบบไม่อ้อมเนาะน่าจะมีไดมอนด์เฮดได้แล้วก็
อืม
SMD ที่มองนะไม่รู้ว่า SMD มันจะได้หรือเปล่านี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ไดมอนด์เฮดน่าจะได้เขาน่าจะเลือกบ้าน บ้านแฟมอ่ะ
ดูไว้แถวโซนนั้นเหรอพี่ใช่ไหม
อืมโซนเนี้ยไอโซนในเมืองเนี่ยข้างซ้ายเมือง นอกออกทางออกนอกเมืองอ่ะ แล้วก็ น่าจะเป็นลายลักษณ์มั้งครับ อันนี้แบบอ่ะอ่า
ไอพี่เอาไอดีมันผมพูดผมพูดผมมีสิทธิ์ได้เดี๋ยวพี่
แล้วก็น่าจะเป็นเทียน่าจะน่าเป็นเทียไม่เทียก็ฮิโรชิครับสองอย่าง
เทียฮิโรชิน่าได้กว่าอีกพี่เขาก็แข็งอยู่แก๊งเทียโกอ่ะ
อืม
มีไหนมีมีแก๊งไหนนะที่อยู่เทียโกอ่ะพี่
ฟ้าไงใช่ปะ
เอออัลฟาเขาก็น่าเอาพี่ถูกปะล่ะดูดิ
ฟ้า น่าจะขึ้นไปเอาอยู่นะ
เฮียเขาก็แก๊งเขาก็แข็งแน่นปักเลย
อืม
อืมมีบ้านอะไรก็ง่ายเนาะ การเล่นเปลี่ยนเลยอะ
ไม่รู้หรอกพี่ว่าง่ายไม่ง่ายแต่ว่ามีแค่สี่หลังอ่ะก็แค่นั้นแหละพี่
แล้วมาอีกทีตอนไหนอะ
ถูก ใช่มาทีตอนไหนก็ไม่รู้แล้วจะเปลี่ยนบ้านได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ถูกปะล่ะพี่มันผมว่ามันไม่รู้หรอกไม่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 เกี่ยวหรอกว่ามีบ้านจะดีกว่าไม่ดีถ้า ถ้ามีแค่สี่หลังก็ต้องเอาพี่
อืม แต่มันก็ได้ดีอย่างหนึ่งนะไม่ไหวก็แค่เข้าบ้านไง ถูกไหมล่ะตำรวจเข้ามาไม่ได้
ก็ถูกพี่อ่าแน่แน่แน่ๆแล้วข้อดีบ้าน
ดีกว่าแบบไม่มีไม่มีไรจุดหมายแบบขับหนีตำรวจชนปุ๊บเข้าบ้านไม่ได้ไปลุมยิงอย่างเงี้ยโดนจับอีก
ต้องต้องบอกว่าเพิ่มตู้ในในในบ้านด้วยหมายถึงแบบว่าเป็นเพิ่มตู้ในในจุดที่แบบตามที่เราอยู่อะที่เราจะได้บ้านหลังนั้นอะ
ใช่
อืม